ชาวเทวนิยมคือคนที่มีความรู้ วนหมุนจากซ้ายไปขวาทิศเดียวตามภูมิธรรมนะฮะใช่ไหมฮะ ตามรูปธรรม ที่มีกันในเอกภพมหาจักรวาลนั้นเป็นความรู้อย่างเดียวที่เติม โง่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นปฏิภาคไปตลอดกาล จึงไม่สาม
ปฏิภาคทวี
ปฏิภาคทวีด้วยนะฮะปฏิภาคทวีไปตลอดกาล
ปฏิภาคทวี
จึงไม่สามารถจัดการกับความเป็นจิตนิยามของตนให้สูญสลาย กลายเป็นดินน้ำไฟลม โดยไม่กลับมาเกิดเป็นจิตนิยามอีก หรือแม้แค่จบกิจสำเร็จเที่ยงแท้ เป็นนิยตะในความเป็นกรรมหรือกาลได้เลย ความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณ จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนวนจากซ้ายไปขวาเป็นรูปธรรม คือ เฉโก กันอยู่เท่านั้น เอ๊ะ อันนี้มันมีจึงมีแต่เพิ่ม เฉ
ถูกแล้วเพิ่มเจโกกันอยู่เท่านั้น
ว่า อันนี้ตรงนี้ต้องบอกว่าความเป็นอัตภาพของจิตวิญญาณที่มีแต่เฉโก
ไม่ใช่ปัญญา
จึงมีแต่เพิ่มความรู้ที่หมุนวนจากซ้ายไปขวาเป็นรูปธรรมคือเฉโกกันอยู่เท่านั้น ยังไม่เป็นนามธรรมคือปัญญาที่เป็นความรู้หมุนวน หมุนทวนกระแสของเฉโกกันได้สำเร็จ นี้คือความจริงสมบูรณ์แบบทั้งรู้ทั้งสัมผัส ได้ด้วยตาหูจมูกลิ้นกายใจของความเป็นคน ที่ยืนยัน
ที่ไม่ลึกลับเอาที่ยืน
แม้ที่ ยืนยันต่อกันและกัน อย่างไม่ลึกลับ จึงชื่อว่าความรู้และ ความจริง เป็นพระเจ้าแท้